สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผม นะครับ อันนี้ว่ามัน เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทคือเพิ่นนะครับเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ เป็นมะพร้าวตาเดียวนะครับนี่นะครับมะพร้าวตาเดียวอีหลีครับผมนี่นะครับอ่า เอฟ ซี สนใจเนาะครับแท็กมานะครับ แท็กใต้คลิปผมมาก็แล้วกันครับนี่ครับ เห็นใจจากครับ มะพร้าวตาเดียวนี่ หาลอยต้นพันต้นนะครับบ่พอเลยครับบ่พอบ่เจอบ่เห็นนะครับ ลักษณะนะครับดูสิครับนี่ก็เป็นมะพร้าวที่แปลกมากนะครับมะพร้าวตาเดียวนะครับ ครับสิมีขีดอยู่สามขีดนะครับตามโบราณโบราณ ตาพอตาแม่เพิ่นว่าเห็นบ่ครับนี่ ครับ ถูกต้องตาม ลักษณะนะครับก้นจะแหลมนะครับนี่ครับก้นจะแหลมเปียบนะครับ มะพร้าวตาเดียวนะครับ ตาเดียวจริงๆนะครับบ่ได้ แต่งคลิปบ่ได้ตัดต่อบ่ได้เฮ็ดอิหยังทั้งสิ้นนะครับผม เอาลงจากต้นใหม่ๆ ครับ ปฏิภากินนะครับปฏิภากิน นะครับ ผ้าละละผ้าหลายหน่วยแล้วครับ ครับเดี๋ยวผมตัวนะครับเห็นไหมครับผมพานะครับ ผ้าหลายหน่วยแล้วก็มีแต่สามตาสามตานะครับอันนี้ตาเดียวนะครับนะครับ เอฟ ซี มึงกันละกันครับผม เป็นของหายาก ครับเป็นของ โบราณโบราณตา ปู่ย่าตายายเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดได้มะพร้าวตาเดียวมาไว้ครอบครองผู้นั้นที่ นะครับมีโชคนะครับอีกทางหนึ่งก็ว่าแคล้วคลาด นะครับแคล้วคลาดทางด้าน อันตรายต่างๆเพิ่นว่าเนาะครับเอาเป็นความเชื่อนะครับเชื่อบ่ครับผมก็เชื่อนะครับ ผมไปเห็นอยู่เพิ่นว่างขายน้ำแผงพระกันแล้วกันเนาะครับ เห็นเปียงทอประมาณทอสองนิ้วทอสามนิ้วเนี่ยครับเพิ่นว่า สองพันบาท ครับเอาว่ากันไปเนาะครับนี่คือนะครับ สดๆนะครับสดๆนะครับเห็นกันสดๆนะครับมึงกันสดๆกับมะพร้าวตาเดียวนะครับ เอฟ ซี สนใจเนาะครับ นะครับคอมเมนต์ใต้เพจผมกันแล้วกันเนาะครับผู้ที่ ชื่นชอบของเก่าผู้ที่ชื่นชอบโบราณโบราณ เพิ่นว่าด้านค้าร้านขายนะครับ เอาไปห้อยไว้หน้าร้านขายของดีเพิ่นว่าครับผู้มีรถไม่ลากะนะครับ เอาไปแขวนไว้หน้ารถนะครับ ยังบ่ทันได้พาน้ำออกครับบ่ตามสื่อผมอธิพาผมเห็นโอ้โหนะครับโชคดีจริงๆครับโชคดีจริงๆนะครับนี่เอาละครับผม ครับนี่แหละครับครับ ครับที่มีเส้นนี่นะครับนี่ครับหนึ่งสองสามเนาะครับ นี่ครับ เผาตาเดียวอ่ะ ครับ เอฟ ซี สนใจนะครับ กับคอมเมนต์ใต้เพจผมนะครับที่เห็นจุดดำนี่คือผมนะครับที่เรียกผมนึกว่ามันมีสาม สามตาผมก็เลย <coughs> เอามีด นะครับ โอ้โห ว่ามันเป็นเลขซ้ำบ่ครับนี่ล่ะโอ้โหนี่ครับอ๋อนี่นะครับ เอฟ ซี มึงก็แล้วกันครับผมว่าตาดีก็ได้ตาใบก็เสียเนี่ยครับ ถ้าซ้ำนี่ก็สีมีโซละครับเห็นบ่ครับ เอฟ ซี มึงนะครับผมเห็นบ่ครับครับ เป็นเลขอีหยังล่ะครับเห็นบ่ครับครับนี่นะครับเป็นว่านะครับท่านที่มีโชคเนาะเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาท ครับ เริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นบาท ครับ เวลาในการ ในการประมูลนะครับ อาจจะ สิบห้าวันนะครับสิบห้ามื้อนะครับผู้ที่ ครับสนใจนะครับสูงสุด นะครับแท็กมาใต้เพจผมนี่นะครับ นี่ครับตาเดียวจริงๆครับผมหายากเลยครับหายาก ครับ ผมว่าหา หลายหมู่บ้านหลาย <coughs> ตำบลหลายอำเภอหลายจังหวัดนะครับบ่พอนะครับบ่น่าจะเจอนะครับบ่น่าจะเจอนะครับเพราะเป็นของที่ ผู้ใดก็อยากเอาไปไว้ในครอบครองของเจ้าของเนาะครับเอา อย่างนะครับแท็กใต้เพจผมก็แล้วกันครับแท็กใต้คลิปผมเนาะครับทางช่อง YouTube ทาง TikTok ทางเพจกันแล้วกันครับผมอืม นี่ครับมะพร้าวตาเดียว มะพร้าวตาเดียวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นบาท สนใจครับคอมเมนต์ใต้เพจผมก็แล้วกันครับผม สวัสดีครับ